ใช่อินอยู่บนรถไฟอยู่บนหลังคารถไฟกำลังชะลอจอด
รถอยู่บนรถไฟหลังคา
อยู่บนหลังคา ชัวร์เพราะว่าพวกผมนี่จะเป็นเซตอยู่บนหลังคา
พี่
อยู่ข้างล่างด้วย
พอกนกเจออินปั๊บ
เขาก็ ซัดกันเลย
ก็ยิงกัน
ใช่ครับ
แล้วอินพลาดตก
เขาวิ่งใช่ใช่เขาวิ่งมาแล้วเขามาโดนสะพานเพราะว่าตรงที่สถานีรถไฟบางซื่อเนี่ยมันจะเตี้ย มันจะมีอยู่สะพานหนึ่งอะเตี้ยมากเลย ถ้าไม่หมอบ
ครับ
ผ่านไม่ได้ชน
ชน
นี่แหละชนอันนี้แล้วหล่นลงมา
ก็คือเขายืน
เพราะว่าหนีไง จังหวะที่เขากำลังจะก้มๆหนีไปตรงข้อต่อเพราะว่าต้องไปลงตรงข้อต่อ
ก็ อ่า
โดดลงไม่ได้
อ่า
เนี่ยหล่นลงไปอ่ะนะ ผมเห็นกับตาผมก็เลย
อืม ครับเพราะว่ากำลังวิ่งกำลัง
ผมไม่เคย ครับทุกอย่าง
แล้วก็โดน เป็นช่วง เหมือนอุโมงค์อะไรใช่ไหมสะพาน
มันเป็นสะพานเฉยๆสะพานข้ามให้คนเดินได้อะไรเงี้ย
ปึ๊กแล้วก็ล่วงลงไปตรงช่องของ
เล็กๆ ใช่ช่องข้อต่อรถไฟ
ชื่อพี่วันชานะเป็นชื่อวันของเป็นรุ่นพี่ผมที่อินทระ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นไฟปีเนี่ย กูว่ากนกพายุแม่งเอาแน่ ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องอาชีวะทีวีวันนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับวันนี้เรามา พูดคุยทำความรู้จักกับพี่อ้อม กนก สวัสดีพี่อ้อม
ครับผม ดีครับ
พี่อ้อมนี่รุ่นเดียวกับ พี่บาง
น่าจะรุ่นเดียวกันนะฮะผมรอบเช้า
รอบเช้า
ตอนที่มีปัญหาที่โรงเรียนนั้นมันปี 3พอดีแต่เผาโรงเรียนมาก็ติดคุกมาด้วยกันนะ
ติดคุกด้วยกัน
ชัวร์ ผมนี่รู้สึกว่าทางศาล
อ๋อ
บ่นมากนิดนึง
บ่นว่าอะไรพี่
<laughs> ว่าผมคนสร้างเรื่องกันมาแต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอก มันหลายคน คนเยอะ
อืม
แต่เรื่องที่มันเกิดนะมันมีเก้าอี้ตัวหนึ่งโยนมาจากชั้น 3เนี่ยโยนเข้าไปในรถตู้ รถตู้ที่อยู่กลางที่ไว้ซ่อม
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็มีปัญหากันยาว ต่างคนต่างรุ่นน้องช่างไฟช่างอะไรอยู่บนตึกนี้ลงมาหมด
อืม ลงมาหมดเลย
หมดเลย ทุกรอบรอบบ่ายเพิ่งเข้ามาก็ ต้องมารู้
ใน
มันเกิดอุบัติเหตุ
ไทยรัฐ ในไทยรัฐ
ใช่
พี่พอไทยรัฐออกสื่อออกมาแบบนี้ทำผมเป็นคนนอกผมก็เลยรู้ว่าเผาโรงเรียน
ครับใช่แต่จริงๆไม่ใช่ครับ
เผากนก
รถตู้นั้นมันมีน้ำมันทุกสิ่งอย่าง ข้างล่างนี่จะเป็นช่างยนต์หมดเลย
อืม
แล้วก็มีรถตู้จอดแล้วก็ความกว้างของโรงเรียนก็ประมาณสนามบาสนะ
ใช่ครับที่เคย
ข้างในอ่ะ
ครับ
เข้าประตู ลุงเจเข้าไปแค่นั้นแหละ ฝ่ายปกครองฝ่ายอะไรของวิชาการอยู่ขวามือหมด
อืม ครับ
ครับแล้วก็มันมีรุ่นน้องบางคนที่ทำตัวแย่ๆ แต่ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วมันเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้ว
อืม
ที่ไปงัดตู้เซฟเขาไปเอาเงินเขามาน่ะเนี่ยอีตัวเนี่ยแหละมันทำปัญหาเกิด
อืม
รู้ป่ะ
ครับ โอ
ผม้จำชื่ออาจารย์ได้หมดผมอยู่ห้องอาจารย์จำลองรู้สึก
อืม ครับ ครับพี่อ้อมอ่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่อ้อมขอแนะนำตัวพี่อ้อมนิดนึงว่าพี่อ้อม ก่อนที่จะมาเข้ากนกพี่อ้อมเรียนที่ไหนมาบ้างนะพี่
ผมจบ มัธยมมาจากต่างจังหวัด
จังหวัดไหนนะพี่
จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็มาเรียนอยู่กรุงเทพมาเรียนอยู่ช่างฝีมือปัญจะ
โอ้
ได้ปี2 ปีแล้วก็เนี่ยย้ายไปกนก
อ๋อ
ครับ
ย้ายเพราะ
อยากไปเรียนกนก
อยากไปเรียนกนก
เพราะว่าตอนอยู่โรงเรียนพวกนี้แบบจะเป็นโรงเรียนนักเรียนใช่ไหม
ครับ
โดน ไล่ทืบประจำ <laughs> เพราะว่าบ้านอยู่หลักสี่มาเรียนอยู่จตุจักร
บ้านอยู่หลักสี่
ใกล้ๆหาหลักสี่แต่ก่อนอยู่กับพี่สาว
อ๋อ
ครับพ่อแม่อยู่เมืองนอกหมด
โอ้อยู่
ทำงาน
ครับ
ครับ
พอมาเรียนกนกแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เสี่ยงทุกวันแหละ <laughs> จากไม่เคยพกมีดก็ต้องพกมีดจากไม่เคยพกปืนก็ต้องพกปืน
โอ้โห
ผมขึ้นรถไฟมาเนี่ยผมผ่านมาหมดเลยผมเคยมีปัญหากับพวกอินด้วย พวกเจ้าดาเนี่ย
อืมครับ
หลายคน
อืม
สถานีรถไฟบางซื่อ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนผมบางคนเนี่ยรุ่นน้อง เด็กบางซื่อแหละ
ครับ
เด็กกม.11ยิงหล่นรถไฟอ่ะยิงแต่นี่เขาหลบไม่ทันไงผมนี่ตั้งแต่วันนั้นมาผมแม่งเศร้าเลย
อืม
ผมเลยไม่ค่อยอยากจะอะไรนักหนาไม่อยากคุยเรื่องความแย่ๆ
ครับ เอาเล่าเป็น อดีตนิดนึงแล้วกันพี่ที่พี่เรียน เป็นน่าจะกนกรุ่น
รุ่น25เนี่ย
25นะฮะพี่ประมาณนั้นนะฮะ
เพราะว่า ก็ผมอยู่ปี3เนี่ยผมอยู่ปี3แล้วก็ เผาโรงเรียนไง
อ๋อครับอ่ะพี่ตอนนั้นมีเหตุของกนกกับอินทระบ้างไหมฮะ
บ่อย
อย่างที่บอกพี่ดา
<laughs> บ่อย
ตอนนั้นกับอิน39เพราะพี่อยู่หลักสี่
ไก่หักที่เจอหอวังบ้างเจอหน้า
ยังไงก็ต้องปะทะแน่ๆ เป็นไงบ้างเจอ
เซ็นทรัลบ้างเจอลานสเก็ตบ้าง
เป็นไงบ้างครับเจอกับอินทระตอนนั้น
ก็บูกันตลอดแหละ เจอกันไม่ได้เหมือนกันอินบู ชื่นแล้วแต่บางคนบางก๊กนะบางก๊กเขาก็รู้จักกันนะโรงเรียนแต่โรงเรียน
ครับ
แต่จะไปเจอกันบ่อยที่นู่นอ่ะเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ยุคพี่นี่ก็ ไปเจ็ดสี
ชัวร์ไม่ให้ล็อกนี่หวดกันยับ
<laughs>
ผมจำได้หมดไอ้เรื่องพวกเนี้ยแต่นี่ผมไม่ค่อยอยากเล่าให้ใครฟัง
อ๋อ ขอสักเรื่องเด็ดๆได้ไหมพี่
เด็ดๆก็มีที่บางซื่อนะครับ
ครับ
ที่ตีกับอินแล้วก็เขาตกรถไฟนะครับแล้วรถไฟเหยียบนะครับ
อ๋อนี่พี่วันชาติ
ใช่นั่นแหละชุดนั้น
พี่วันชาติพี่วันชาติต้อง
ผมนี่ผมเอาง่ายๆเลยที่สถานีรถไฟสามเสนนี่พวกผมหมด
อ๋อ
แต่ก่อนผม มีพี่น้องกันอยู่ตรงที่สถานีทำงานสถานี
อ๋อ
แล้วก่อนฝากมีดกันไม่เลยนะ
ครับ
ฝากมีดอะไรเป็นเข่งนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวไปตรงยมราชเดี๋ยวมีปัญหาโดนตรวจ
อืมครับ ย้อนกลับมาเรื่องพี่วันชาตินิดนึงครับพี่วันชาติวันนั้นน่ะ มันมีเหตุคือ
มันมีนี่ รุ่นน้องผมคนหนึ่ง ไอ้ มันมีสองคนแหละไอ้ตุ๋ยกับไอ้บอด
ครับ
ไอ้บอดเนี่ยเป็นคนยิง
อืม
เขาว่าวันนั้นเขาโดนจับด้วย
อ๋อ
วันนั้นเขาโดนจับแล้วผมก็ พอดีจังหวะเขาหล่นมาเงี้ยผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นไงตำรวจก็ชาร์จชาร์จชาร์จผมก็เลยถอยหลังออกมาปุ๊บผมหลบอยู่ข้างๆนั้นเพราะว่า
อืม
มันวุ่นวายแล้วไง
ครับ
ตรงสถานีรถไฟบางซื่อผมก็เลยไปหลบตรง อีกรถไฟขบวนนึงที่จอดอยู่แหละแล้วผมก็ ยืนมองเขาอย่างเดียวแหละผมรู้เลยว่าใครเป็นอะไรใครโดนจับอะไรเงี้ยผมจะเห็นแล้วผมจะเข้าไปโรงเรียนคนสุดท้ายเลยตอนบ่าย
อืม
กลับไปโรงเรียนอ่ะจากวันที่มีเรื่องแล้วอ่ะ กลับไปโรงเรียนพวกก็ถามหมดแหละ แต่ผมเศร้าใจ
อืม
วันนั้นนะ
ครับ
ผมเฮ้ยมันถึงขนาดนั้นเหรอ
อืมคือต้องย้อนกลับไปตอนที่เกิดเหตุก่อนพี่ว่า พี่ขึ้นร
รถไฟ
ถไฟอิน
ผมจะขึ้นรถไฟ ที่สถานี รถไฟหลักสี่
ครับ
บางทีก็ไปขึ้นดอนเมือง
ครับ
เพราะว่าไปหาพวกกันที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ครับ
จะมาพร้อมกัน
อืม
ขึ้นรถไฟทุกวันก็จะมาเจอพวกเนี้ยที่ บางซื่อทางแยก
อินทระ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
พอดีเซตพวกผมมันจะเป็นเด็กแถวๆกม.11เยอะ
อ๋อ
เด็กกม.11มันใกล้ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
แล้วพอมาเจอ
เจอกันก็มีเรื่องกันอ่ะเขาก็ยิงกัน
อ๋อบนรถไฟนี่เหรอพี่
ก็ยิง ไอ้รุ่นน้องผมมันอยู่ข้างล่างแล้วยิงขึ้นไปเขาอยู่บนหลังคา
หลังคารถไฟเหรอ
รถไฟใช่พวก เซตพวกนี้เขาจะขึ้นรถไฟมาโรงเรียนกันตลอด
อ๋อ
เหมือนผมเหมือนกันผมขึ้นตลอด ผมมีปืนด้วยนะก่อนนะแต่ผมไม่มียิงใครเพราะว่าผมเคยโดนไง
ขึ้น ขึ้น
ผมเคยโดนไปโรงเรียนเนี่ยโดนก่อนเลยผมไม่รู้ ตอนที่ย้ายไปโรงเรียนใหม่ๆอ่ะผมโดนเลยกำเดาแตกเลย
เหรอ
ไม่กล้าบอกแม่ไม่กล้าบอกใครพี่น้องผมอยู่พี่สาวไง
อืม อ่า
ผมตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เลยมีอีโบะอยู่ในหนังสือ
อืม
ไปด้วยแต่ไม่เคยใช้
คือสมมติวันที่เจอวันเกิดเหตุเจออิน
ใช่อินอยู่บนรถไฟอยู่บนหลังคารถไฟกำลังชะลอจอด
อยู่ รถอยู่บนรถไฟหลังคา
อยู่บนหลังคา ชัวร์เพราะว่าพวกผมเนี่ยจะเป็นเซตอยู่บนหลังคา
พี่
อยู่ล่างด้วย
พอกนกเจออินปั๊บ
เขาก็ ซัดกันเลย
ก็ยิงกัน
ใช่
แล้วอินพลาดตก
เขาวิ่งใช่ใช่เขาวิ่งมาแล้วเขามาโดนสะพานเพราะว่าตรงที่สถานีรถไฟบางซื่อเนี่ยมันจะเตี้ย มันจะมีอยู่สะพานหนึ่งอะเตี้ยมากเลย
อ่าฮะ
ถ้า
ครับ
ไม่หมอบ ผ่านไม่ได้ชน
ชน
เนี่ยชนอันนี้แล้วหล่นลงมา
ก็คือเขายืน
เพราะว่าหนีไง
อ่าฮะ
จังหวะที่เขากำลังจะก้มๆหนีไปตรงข้อต่อเพราะว่าต้องไปลงตรงข้อต่อ
ก็ อ่าฮะ
โดดลงไม่ได้
อ่าฮะ
เนี่ยหล่นลงไปนะ ผมเห็นกับตาผมก็เลย
อ๋อ อืม ครับเพราะว่ากำลังวิ่งเป็นช่วง
ผมไม่เคย
เหมือนอุโมงค์อะไรใช่ไหมสะพาน
มันเป็นสะพานเฉยๆสะพานข้ามให้คนเดินได้อะไรเงี้ย
มึกแล้วก็ล่วงลงไปตรงช่องของ
เล็กๆ ใช่ช่องข้อต่อรถไฟ
อ๋อชื่อพี่วันชานะเป็นชื่อวันของเป็นรุ่นพี่ผมที่อินทระอ่าฮะ
ใช่ไหม ผมนี่เสียใจทุกวันนี้นะ
ครับ
บอกตรง
<coughs> เป็นเหตุการณ์หนักๆที่พี่เห็นกับตา
เพราะว่า หนักๆนะใช่แล้วก็ เนี่ยไล่ตีกันอยู่ประจำทุกวันอยู่แล้วเจอกันก็มีปัญหากันตลอด
เออ เออ
ไม่หรอกเพราะ
ทำไมยุคนั้นมันเจอกันไม่ได้อะพี่
ผมว่ามันตามกันมากกว่านะ
เหรอฮะ
ไปยึดถือสถาบันเกินไปป่ะ <laughs> รักถูกเปล่า
อ่าฮะ
ถ้ารักดีๆก็ต้องทำดีๆใช่ไหมไม่ใช่มาทำเรื่องนี้แต่ไม่เป็นไรวัยรุ่นมันมีสิทธิ์ทุกคนน่ะมีสิทธิ์ผิดพลาดทุกคนเหมือนกับผมก็ผิดพลาดมาผิดพลาดจน
ครับ อืม
ไม่อยากไปอะไรแล้ว
อืม
ทำให้ผมเนี่ยผมอยู่กับลูกผม ผมก็เลยไม่อะไร
สมัยนั้นเนี่ยเราเคยดื่มเหล้าอะไรเงี้ยสมมติเคยดื่มกับโรงเรียนโจทย์บ้างไหมพี่
ไม่เหลือ พวก
ดื่มก็ดื่มนั่งดื่มกับอินทระบ้างไหมหรือประชาชื่นบ้างไหม
ไม่มี ผมจะเคยไปนั่งดื่มกับพวกชื่นเพราะว่าพวกชื่นเนี่ยเวลากลับบ้านจะต้องไปเจอกันเพราะว่าเป็นเด็กในการเคหะหลักสี่กันทั้งนั้น
อ๋อ
มีเด็กกนกอยู่การเคหะหลักสี่แต่เป็นรุ่นน้องผมหมดเลย
ครับ
เอารุ่นน้องผมปี2 ปี2 ปีอ่ะ
อืม
แล้วก็ มีชื่นเนี่ยแหละแต่ผมมีรุ่นพี่อยู่ปทุมวัน
อ๋อครับ
ลูกพี่รุ่นพี่ผมเลยผมเวลาสถาปนาปทุมวันเนี่ยมีผมเนี่ยแหละเข้าไป
ครับ ที่ปทุมวัน
อยู่ในโรงเรียนเขาเลยผมไปนั่งเล่นอะไรอยู่ด้วย
อ่า อ่า
เป็นรุ่นพี่อายุเยอะกว่าผมเยอะครับ
ครับ แต่สมัยนั้นมันมีความเกลียดชังกันสี่สถาบันเนี่ยครับพี่มันเหมือนกับ มันเจอกันไม่ได้มันเกลียดกันมาตั้งชาติปางไหนอะไรเงี้ยครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่พี่
ยันทุกวันเนี่ยผมยังถามตัวเองว่าเฮ้ย
เออ
ไปทะเลาะกันเมื่อไหร่
เออใช่ครับ
<laughs>
คือมันไปตอนไหนที่เราเกลียดชังกันขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ผมว่ามันเป็นการมัน พวก ส่วนมากจะตามพรรคพวกกันทั้งนั้นแหละจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะจริงๆอย่างไปเต้นคอนเสิร์ตเนี่ยไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยจริงๆก็ไม่น่ามีเรื่องนะ
อืม ครับ อืม
แต่แหมมีแต่คนโชว์ของ
<laughs>
อยากโชว์อะไร
ยียวน
ผมละหนึ่งคนไงผมถึงบอกนะผมก็ไม่อยากจะ
เออ เออ
พูดเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ แล้วสมมุติถ้าไม่เล่าเรื่องได้ผมขอเล่าเรื่องตอนที่พี่โดนที่มันหนักสุดที่ขอเล่าสักเรื่อง
เนี่ย โดนกามหัก
กามหัก
โดนแถวไม่ไกลบ้านหรอกแถวหอวัง
ใครพี่ ที่ไปหาไปรับแฟน
ใช่ครับไปส่ง
ที่ ไปส่งที่หอวัง
ที่หอวัง
แฟนอยู่หอวัง
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยแฟนอยู่หอวังเลย
แล้วผม
แล้ว
วันวันหนึ่งผมจะอยู่ที่ลานสเก็ตเซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ก่อน
กนกไปตรงนั้นด้วยเหรอพี่
ก็ผมเด็กแถวๆนั้นนะ
ไปในชุดกนกเลย
ไม่ส่วนมากไปชุดนอกกันไปชุด
อ๋ออ๋อ
ไปเวทกันแหละชุดนอกมีเสื้อก็เอาไว้ในรถกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าคนเยอะเราไม่รู้ใครใคร
อืม
เพราะว่าขึ้นรถเมล์ก็ซวยแล้วอะบางทีขึ้นรถเมล์ปุ๊บโดน
แต่
หน้าเซ็นทรัลยังเคยโดนไล่ยิงเลย นะฮะเด็กโรงเรียนอื่น
เออ
เองรุ่นผมเนี่ยพอขึ้นรถเมล์ปุ๊บแม่งเอาแล้วมีมอไซค์มาไล่ยิงแล้ว
อืม
ออกจากเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวในจุดปะทะหลายๆแบบเยอะจริงนะพี่
โอ้ รอบเลยรอบเซ็นทรัลทุกมุมหวดกันตลอด
อืมแล้วอ่ะโยกกลับมาที่พี่ไปรับแฟนพอมารับแฟนปั๊บ
ก็เจอกันเขาอยู่ตรงข้ามแหละ
เขาเห็น
จริงๆจริงๆเขาเห็นผมแล้วแหละแต่ว่าผมว่าไม่เห็นเขา
ตอนนั้นพี่ใส่ช็อปกนกตอนนั้นยังไม่มีโลโก้
ไม่ ผมเอาช็อปกนกเหน็บที
อ๋อ่
รักแร้
ครับ
แล้วผมก็เดิน
อ่าฮะ
แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมบอกมีปืนอ่ะแต่เอาไม่ทัน
มีปืนอยู่ ไม่ทัน
เพราะว่าเขามาจากข้างหลังไม่รู้ไม่เห็น
อ่าเขาเริ่มยังไงก่อนนะพี่
ไม่เขาก็ชี้อ่ะพอเขาเห็น <laughs> ว่ากนกปุ๊บเขาก็ไล่ผมเลย
อืม
ผมก็วิ่งไปโดนไม้ตีหน้าแข้งเนี่ยแล้วก็ รู้สึกจะโดนไม้อ่ะช่วงที่เขาฟาดไม่ถูกแล้ว โดนเขาเนี่ย
โอ้โหโดนเขานี่เลย
เกือบสลบแต่ไม่สลบ
โอ้โห
ฝืนยันกลับบ้าน
อืม
วิ่งข้ามถนนไปขึ้นสาย29กลับ
อืม ตอนนั้นไว้ผมยาวไหมพี่
ไม่เหลือผม ขอ แหม คอจีนกระดุมทองผมปะบ่าเกงยีนด้วยผมอะ
แล้วขอโทษทีถามนิดนึงตอนนี้โดนปักเข้าไปที่เนี่ยแล้วเราเหน็บพี่เหน็บตรงนี้ไว้เนี่ย
เสื้อหาย
เสื้อหลุดไหมพี่
<laughs> ไม่เหลือ
ไม่เหลือเนี่ย โอ
แต่ผมก็ได้คืนมามีคนไปเคลียร์ให้
้ อ๋อ
พวกกัน
ครับโอ้โห แต่ตรงนี้ก็ <laughs> มันต้องเคลื่อนหรือยังไงบ้างพี่
กินมาม่า เพราะว่ามันบวมไงบวมข้าง โดนเขานี่พอดีเลยช่วงที่เขาฟาดปุ๊บแล้วมันก็เด้งฟาดกลับมาพอดี
อืม
โดนตู้โทรศัพท์เลย
โอ้โห
น่าจะโดนตู้โทรศัพท์แหละเพราะว่ามันช่วงเสาร์พอดี
อ๋อครับ
คนเดียวอ่ะ เขาประมาณ 5-6 คน
อืม
แต่ก็นั่นแหละครั้งสุดท้ายที่โดน
อืมครับพี่อ้อม ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะพี่อ้อมพี่อ้อมยังไงก็เดี๋ยวผมขอไลน์พี่อ้อมไว้นิดนึง
ได้
แล้วขอรูปเก่าๆสักนิดนึงตอนสมัยเรียนอะไรเงี้ย
ได้
สุดท้ายพี่อ้อมได้ดูภาพยนตร์โฟร์คิงบ้างยังฮะ
ดูแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่ขอ พูดคุยเอาข้อดีขอข้อดีก่อนพี่
ก็โอเค เตือน ก็ ก็ได้เตือนน้องๆที่รุ่นต่อๆไปที่เรานั่นมาเตือนทุกคนเป็นตัวอย่างที่ ใช่มันเป็นสังคมของวัยรุ่นแต่ เสียหายครับ
อืมครับ
เอามาเป็นบทเรียนได้ดี
อืม
นะ
ครับ
เอาให้เขาได้ดูว่าเนี่ยดูมันทำแล้วไม่ได้หรอก ไม่เหลืออะไรหรอกจริง
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลย ที่
ใช่ครับ
บูบูกันมานี่ สุดท้ายก็พี่อินกับกนกก็ได้ดื่มด้วยกัน
ต้องมากินด้วยกัน มีหลายคนครับประชาชื่นอินอะไรถ้าอยู่แถวหลักสี่ดอนเมืองลาดพร้าวเนี่ยผมจะรู้จักเยอะ
แล้วนี่นึงขอย้อนไออินกนกบูชื่นสี่โรงเรียนเนี่ยพี่ เจอโรงเรียนไหนต้องเข้าไปใส่แล้วพี่
ไม่ส่วนมากจะแล้วแต่กรณีปกติผมจะไม่ไปบู๊กับเขาอย่างนี้หรอกส่วนมากผมขึ้นรถไฟแล้วจะโดนเขาโจมตี
เหรอ เหรอ
พวกผมอ่ะ จะโดนเขาโจมตีว่าพวกผมจะมีรุ่นน้องด้วยอำนวยสินอะไรเงี้ยต้องขึ้นรถไปลงในตรงนั่นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อำนวยสินมันต้องไปลงก่อนจะถึงยมราชนะ
อ๋อ อืมอ๋อ
พวกไอ้หูดำอะไรเงี้ยพวกผมเนี่ยรู้จักกับผมว่าหูดำอำนวยอะไรอำนวยอย่างเงี้ย
อืมหูดำอำนวย
ครับแล้วก็พวก โอ้หลายคนเจอผม
อืม
ขึ้นรถไฟไปด้วยกัน
อืม
อยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ข้างล่างเรียนอื่น ต้องอยู่หลังคากัน
<laughs> โอ้โหอยู่หลังคาเนี่ย
จริงผมอยู่หลังคา
ยอดเลย
รถไฟโอ้โหนั่งไปทุกวัน
อืม
ไม่อยากโม้
อืม <laughs>
สถานีรถไฟสามเสนเนี่ยผมไปนอนเล่นประจำมาก่อน
อ่า
ว่าเขาดักอยู่ผมไปนอนเล่นนั่งเล่นกับพวกกันแล้วค่อยเข้าโรงเรียน
โอ้โห
ไปขึ้น 35หน้าหัวลำโพง
แล้วที่ขอยกอีกหนึ่งคือตอนนั้นพี่เรื่องเผาโรงเรียน ก็คือเกมติดคุกพร้อมพี่บาง
เก็บ เพียบเลยแหละติดไป200คนได้ไหม น่าจะขึ้นเลยอ่ะ
อืม
ผมโดนไปแล้วผมรู้สึกว่าไปตอนไปอบไป เขาเรียกว่าไปดัดสันดานป่ะ ที่ค่ายนวมินทร์อ่ะ
<laughs>
กลับมาผมยังไม่ได้ออกเลยนะ ผมยังต้องกลับไปติดอยู่อีกเดี๋ยวไง
ครั้งแรกว่าที่เข้าเกมอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
นี่อันนี้ครั้งแรกเลยฮะ
ครั้งแรกเลยผม
เป็นไงบ้างครั้งแรกเข้าไปในเรือนจำอะไรเงี้ย
ไม่อ่ะผมเฉยๆเพราะว่าไปกันหลายคนพวกผมทั้งนั้น
โอ้โห อ๋อแล้วข้างในเขาเด็กเก่าอะไรอยู่แล้วรู้สึกไงครับ
สบายใจเลยผมไปนี่แบบมีที่นอนเลยเขาจะแบ่งที่นอนให้นอนเลย
มีเรื่องวะ อืม
ผมไปโดนบ้านที่บ้านเมตตาตอนนั้นผมอายุนะ คาอยู่ที่บ้านเมตตา
อืม
อยู่ที่บ้านเมตตาแล้วก็ มันจะหลุดอายุมันจะเกินไง
ครับ
นะตอนนี้แม่ผมไป ไม่รู้ไปเคลียร์ไงโอ้โหวิ่งจากเมืองนอกมากลับมาอยู่บ้านแล้วก็วิ่งเรื่องผมอะ
อืมอืม
นั่นแหละหลังจากนั้นปุ๊บผมเล่นดนตรีเลย จริงพอผมออกมาจากคุกแล้วผมก็มาเล่นดนตรีเรียนหนังสือ
อ๋อ อืม แล้วไอ้ช่วงบ้านเมตตาเนี่ยมันเกี่ยวกับงานเผาไม่
นี่อะไรเผาโรงเรียนเนี่ยนะครับใครอายุขนาดไหนขนาดไหนไปอยู่ไหนบางคนก็อยู่บ้านไม่ตามบางคนบ้านกรุณาบางคนมีคดีอยู่แล้วก็ไปอีกที่
อ๋อ เออ เออ
ครับเขาจะแยกไปอย่างนี้เลย
เออ
แต่เซตผมมีผมโชคดีผมรุ่นพี่แต่เขารุ่นน้องกันเยอะ
เออ
รุ่นน้องที่โรงเรียนอ่ะแต่ก็รุ่นไล่ๆกัน
ครับ
นะเขาอยู่ข้างในอยู่แล้วสบาย
อืมอ่า
โอ้สบายน่ารักทุกคนผมอยู่นู่นไม่ค่อยได้ซีเรียสเลย
<laughs> อ่า
เพราะว่าเพื่อนอยู่เยอะ
ครับ <laughs> พอเข้าไป
โอ้โห
200 คน
ก็กี่บ้านน่ะกระจายกันไปเลย
<laughs> ฮะ อ่ะโอเคโอเคครับผมอ่ะเมื่อกี้พูดถึงโฟคิงมาแล้วพี่
ครับ
ข้อดีแล้วในภาพยนตร์พี่ขอข้อเสียด้วยว่าเฮ้ยควรจะปรับปรุงแต่งยังไงบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวค่อยเอา เก็บเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเยอะๆใช่มันต้องเจอเยอะหลายคนหลายนั่นน่ะบางทีคิดถึงเพื่อนบางคนเลยนะ
อ๋อต้องเก็บรายละเอียดเยอะ
ตอนจะกลับตอนจะมาโรงเรียนน่ะ
อ่า
จะเอาระเบิดปลาเขาดันระเบิดคามือขาดก็มีไอ้บงไอ้บอดเนี่ยจริง
อืม
มือขาดเลย
เหรอ
สงสาร
ใครอะพี่รุ่นพี่
ไอ้บอดเด็กเด็กมือไอ้ตาบอดไม่ใช่มือขาดตาบอด
โอ้โห ยังอยู่ยังเจอกันอยู่ไหมพี่
เด็ก เด็กกม.11ไม่รู้อยู่ว่าก็ไม่เจอครับ ส่วนมากผมจะมาเจอรุ่นน้องที่อยู่ช่างไฟอยู่แถวดอนเมืองอะไรเงี้ยผมเจออยู่พวกไอ้ตุ้มเนี่ย
อืม
แล้วไอ้ตุ๋ยเด็กกม.11มีอยู่
เด็กพูดถึงเด็กกม11เขาบอกว่าในภาพยนตร์เนี่ยดึงคนชื่อยัสกม11
อย่างเงี้ย อยาก พอได้ยินอยู่
พอ พอได้ยินเหรอพี่
แต่ก็ไม่หรอกผมก็ไม่ได้ซีอะไรครับพวกนั้นมากมายเพราะว่าผม ก็อย่างที่ผมบอกอะ ผมอยู่ปี3แล้วผมก็อยากจะจบแล้วตอนนั้นอะผมบอกไง
อ่า ครับ อืม
แต่ครูเขาไม่เข้าใจอาจารย์เขาแย่วิจารณ์กล้องสมุดใช่ไหม
อืมครับผม
นั่นแหละเขามีปัญหากับทางผมแล้วก็มีปัญหากับ น้องๆกันอีกหลายคนที่ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมอ่ะ
<laughs> ครับผมอ่ะครับผมงั้นพี่สุดท้ายเนี่ยพี่มีฝากอะไรกับเพื่อนตอนนี้พี่ได้เข้าชมรมกลับไปชมรมบ้างหรือเปล่าครับพี่
ก็ผมไม่ได้เข้าไปเลยเพราะว่าผมไม่ว่างเลยเลี้ยงลูกคนเดียว
อ๋อ
แต่ผมก็อย่างในเฟซในอะไรเนี่ยผมก็
ยังเล่นอยู่
ยังเขาโพสอะไรมาผมก็จะเห็นตลอดแต่ผมไม่ค่อยได้ออกความคิดเห็นเลย
ครับ ครับผม งั้นพี่ นะครับผมงั้นสุดท้ายพี่ฝากอะไรถึงกับชมรมกนกหรือว่าพี่อ้อมนะฮะเป็นศิษย์เก่ากนกรุ่น25ซึ่งไม่ได้เข้ากลับเข้าไปในชมรมเลยห่างหายไปนานเลย
ครับ
ครับผมขอสักนิดหนึ่งพี่สุดท้ายครับ
ก็ผมครับ มะเขือนะครับ
เอ้า
ชย25ไม่ครับนิกเนมผมตรงนู้นครับ
อ๋อพี่มะเขือ
ผมแก๊งรถไฟ ผมแก๊งรถไฟผมแก๊ง35ว่างั้นแหละแต่ผมขี่ไม่สุดสายใหญ่ผมลงหัวลำโพงนะผมคิดถึงทุกคนนะ ผ่านอะไรกันมาเยอะ แก่กันหมดแล้ว นะไม่มีอะไรพูดเยอะผมอะ
ครับ
คิดถึงทุกคนครับ
ครับผม โอเคครับพี่มะเขือแต่ผมเรียกพี่อ้อมตั้งนาน
แต่ชื่อจริงผมชื่ออ้อก็บอกชื่อผมอะนิ่มนวลใช่ผมจะเป็นคนจะมองคอยมองเพื่อนฝูงผมจะคอย
แต่
take care
ครับ
นะฮะไปตีอะไรกันที่ไหนผมก็จะต้อง take care
นะ
4,000
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้วเสร็จแล้ว
ไปกูบอกมึงก่อนมึงโอเคป่ะ
โอเค
เออ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูโทรเดี๋ยวเดินมาอ่ะเดี๋ยวกูสรุปแล้วนะครับก็สุดท้ายขอบคุณมากครับพี่มะเขือที่เราได้มาเจอกัน
ครับ
ได้มาร่วมดื่มร่วม พบเจอกันนะพี่ไงก็
ครับผม
เดี๋ยวถ้ายังไงผมติดต่อเข้ามาตั้งพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ได้เลย ได้เลยครับมีอะไรจะเหลาอีกเยอะ
<laughs> ครับผมแต่ยังไงพี่มีอะไรพี่อยู่ที่พัทยาใช่ไหมครับพี่
ครับผมบ้านผมอยู่นี่ครับ
อ๋อพัทยาถ้ามีศิษย์เก่ากนกอะไรเข้ามาติด
มาเลยทักมาหาผมได้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวมานั่งคุยกันบ้างครับ
ครับผม
รุ่น25 26 27เนี่ยนะผมว่าน่าจะเจอผมแน่แหละ
โอ้โห รุ่นนี้ผมสนิทหลายคนเลยนะฮะ
ครับ
ประธานอุ้ยรู้จักไหมครับพี่
ก็อย่าว่าเงี้ยผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูอะไร
อ๋อครับผมงั้นขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ลิ้นพันกันแล้ว
<laughs> ลิ้น
แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุ200